โอเค โหลโหล เคขอ พูดหรือขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม นี่ครับผมก็ผม22ผมเฟิร์ส22นะครับ คลิปนี้นี่พูดครั้งแรกเลยนะครับผมเราจะเริ่ม พูดครั้งแรกเลย คลิปนี้ผมจะมาสอน การลงแบบนะครับจากการดาวน์โหลดแบบ พวก YouTube พวกอะไรนะครับผมมา สมมุติ คุณโหลดไฟล์นี้แล้วใช่ไหมนั่นผมกดโหลดก่อน แป๊บเดียวแป๊บเดียว นี่ มันโหลดมาแล้วใช่ไหม นี่ สมมติกดโหลดมาใช่ไหม แล้วพอคุณโหลดเสร็จเอาโหลดเสร็จแล้วคุณโหลดเสร็จแอปที่คุณต้องใช้ก็คือนี่ Es ไฟล์เอ็กเพอร์เลอร์ ครับผม ผมลากให้ดู นี่ แอปเดียวนะครับดาวน์โหลดทาง Play Store นะครับผมย้ำดาวน์โหลดทาง Play Store นะครับ นี่ พอคุณได้แล้วใช่ไหม ให้คุณ บีบอัดไฟล์ เส้นทางปัจจุบัน
3 โมง 3 โมงเย็น
นี่ ให้คุณบิดอัดแล้วใช่ไหม นี่มันได้นี่มา บิดอัดเสร็จแล้วมันจะได้นี่มา งั้นให้คุณ กด แตกไฟล์ไปที่ เส้นทางปัจจุบัน เนี่ย ถ้าคุณได้นี่มาใช่ไหม ให้คุณกดนี่เลย กด ย้ายไปที่ เดี๋ยวเราทำให้ดู ย้ายไปที่ คำว่าเกมครับผมนี่คำจุดโมจัง มาครับ World เนี่ย แล้วคุณกดตกลง เอ๊ะมันเขียนทับนี่นี่ไม่เกี่ยวนะครับผมเพราะผมมีนี่ไว้อยู่แล้ว นี่ เสร็จแล้ว เข้ามาครับ นี่ไงเนี่ยได้แล้ว เข้า โอเคก็ เล่นตามปกติครับ นี่ก็เล่นตามปกติเล่นได้แล้วครับผม เสร็จแล้วครับเรียบร้อย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับนะที่ลงคลิปก็สอน แบบ Minecraft เฉยๆครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย